ความรักที่มีความหมาย แต่เขากลับเลือกจะเดินจากไป โดยไม่แม้หันหลังกลับมามอง ไพ่ใบนี้อาจสื่อถึงคุณ หรือคนรักของคุณ ที่ตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ ไม่ใช่เพราะว่าหมดรัก แต่เพราะรู้สึกว่าความรักไม่เพียงพออีกต่อไป อาจเป็นความสัมพันธ์ที่พยายามรักษาไว้ แต่สุดท้ายมันก็ยังขาดบางอย่างที่หายไปอยู่ดี 3. Six of Cups ความทรงจำเก่าและรักในอดีตที่ยังฝังใจ ไพ่ใบสุดท้ายคือ Six of Cups ไพ่ของอดีตความทรงจำในวัยเด็ก หรือความรักที่เคยบริสุทธิ์และอบอุ่น ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณยังคงคิดถึงคนหนึ่งอยู่เสมอ แม้จะพยายามเดินออกมาแล้ว แต่ในใจลึกๆของคุณยังไม่เคยลืม อาจเป็นความรักครั้งแรก ความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณเคยสัญญากันว่า จะกลับมาเจอกันอีกครั้งในอนาคต สรุปพลังงานทั้งสามใบ ความรักของคุณลึกซึ้งมากจนเกินจะพูดออกมา มีความเสียใจ ความผูกพันในอดีต และการเดินจากที่ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ตรงกับหัวใจ อย่าปฏิเสธความรู้สึกนะคะ เพราะความรักครั้งนี้ไม่ใช่ใครจะเข้าใจได้ง่ายๆ สิ่งที่ไพ่บอกคือ รักแท้ที่ห่างกันด้วยเวลา หรือสถานการณ์ ยังสามารถหาทางกลับมาหากันได้ ถ้าทั้งสองฝ่ายยังไม่ลืมกัน หากคุณอยากให้รักครั้งนี้กลับมา คุณต้องให้อภัยทั้งตัวเอง และให้อภัยคนที่ทำให้คุณเสียใจ เพราะการยึดติดกับอดีตจะทำให้คุณเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน แต่การยอมรับและส่งความรักอย่างเงียบๆ คือการเยียวยาทั้งตัวคุณและเขา ถ้าคุณรู้สึกว่าไพ่นี้สะท้อนหัวใจของคุณ เขียนคำว่าฉันให้อภัยอดีตและพร้อมเปิดหัวใจใหม่ ไว้ในคอมเมนต์ เพื่อเป็นพลังบวกให้กับตัวคุณเองและจักรวาลจะช่วยจัดการที่เหลือให้ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่พบคลิปนี้ สมหวังมีความสุขในความรัก ร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภสวัสดีค่ะ